พี่ก็เนี่ยตัวเอง เดี๋ยว
เดี๋ยวอันนี้ผมเดินวนรอบบ้านเลย
จ้ะ
อันนี้ไม่ได้ใช่
ตัวเองเห็นไฟไหมที่พี่เปิดตัวเองเปิดไว้เห็นไฟรอบบ้านไหม
เห็นครับ
มันจะมีตามรั้วเห็นนะ
อันนี้ผมจะเดินวนรอบบ้านเลยว่ามีอะไรบ้าง อันนี้จะเป็นห้องนอนนะครับ ห้องนอนสีขาวสะอาดสบายตามากครับ ก็ นี่จะเป็นห้องน้ำ
เดี๋ยวพี่เปิดฝั่งนี้ไว้ให้ตัวเองแล้วพี่ไปเปิดประตูฝั่งนี้นะ
ได้ครับ แล้วก็อันนี้จะเป็นโซน ห้องครัวห้องรับแขกไม่ใช่ห้องครัวห้องรับประทานอาหารโซนรับประทานอาหารนะครับ ก็จะมี โต๊ะทานอาหารสามารถนั่งได้ประมาณ6คนอาจจะเป็นโต๊ะทำงานก็ได้นะครับ working space ตรงนี้อันนี้ก็จะเป็นบริเวณ ห้องนั่งเล่นนะครับโซฟาจะพร้อมทีวีจอใหญ่นะครับมีแอร์ด้วย เดี๋ยวเราจะพาไปดูบริเวณห้องนอนครับกับห้องน้ำเป็น Master Bed นะครับ ห้องนี้จะเป็นห้องนอนใหญ่มาก นี่ครับ นี่ก็จะเป็นห้องนอนมีแอร์ในตัวนะครับ แต่ว่าห้องนี้ไม่มีพัดลม เพราะว่าความสวยงามของตัวห้องครับ ห้องนอนใหญ่จะมีห้องน้ำด้วยนะครับ จะมีห้องน้ำที่มี bathtub ด้วย นะครับมีอ่างอาบน้ำ นี่จะเป็นห้องน้ำในตัวเลย แล้วเดี๋ยวเราจะพาไปดู ห้องนอนอีกหนึ่งห้องนะครับจะเป็น สามารถจัดแต่งที่นอนได้ตามใจนะครับห้องนี้จะเป็น ห้องที่ fully fitted นะครับมีการติดตั้งแอร์มีตู้เสื้อผ้าเรียบร้อย ก็สามารถที่จะซื้อเตียงกับที่นอนมาได้เลยนะครับ นี่ครับ ติดตั้งอุปกรณ์ทุกอย่างไว้เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเราจะพาไปชมบริเวณห้องครัวกันนะครับ ห้องครัวของเรา ตู้เย็นใหญ่มากนะครับ อันนี้จะมีเตา ที่ดูดควันนะครับ มีไมโครเวฟ มีเตาแก๊สนะครับ แล้วก็มี ตู้อบด้วยนะครับ เตาอบด้วย อันนี้จะเป็นที่ดูดควันจากแบรนด์ฮัฟเล่นะครับ ก็สวยงามครับการตกแต่ง ที่สำคัญจะมีพัดลมเพดานด้วยนะครับ มีแอร์ด้วย บริเวณล้างจานจะอยู่ตรงนี้นะครับ แยกกันชัดเจนนะครับ ตามหลักฮวงจุ้ยก็คือ แยกน้ำกับไฟออกจากกันนะครับ ค่อนข้างสวยงาม เดี๋ยวผมจะพาไปดูบริเวณด้าน หลังบ้านนะครับ บริเวณซักล้าง ก็จะมีบริเวณซักล้างนะครับ ตรงนี้สามารถตากผ้าได้นะครับ สามารถตากผ้าได้เลย ตรงนี้ครับจะมีเครื่องซักผ้านะครับ แล้วก็มีที่ตากผ้านะครับ เครื่องซักผ้า เครื่องอบผ้าอยู่ตรงนี้เลย แล้วก็มีบริเวณ ล้างมืออเนกประสงค์อยู่ตรงนี้นะครับ บริเวณหลังบ้านของเรา เนี่ย บริเวณหลังบ้านก็สามารถเดินทะลุได้ครับผม นี่ครับ ก็สามารถเดินทะลุได้ เดี๋ยวผมจะพาไปเดิน ดูบริเวณนี้นะครับ นี่เลย เดินมาปึ๊บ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 หลังบ้านเราเป็นอะไรไปดูกัน นี่ครับผม จะมีการจัดสวนที่สวยงาม ไปครับ เดินกัน นี่ครับ เราจะเดินไปฮะบริเวณ หลังบ้านของเรา ลัดเลาะรอบบ้านนะครับช่วงนี้ <laughs> การจัดสวนเนี่ยเป็นสวนสไตล์ญี่ปุ่นนะครับจะสวยมากเลยทุกคน นี่ครับบ้านของเรา บริเวณนี้นะครับสามารถเดินได้รอบบ้านเลย นะครับ เดินทะลุได้เลยบริเวณหน้าบ้านนี้จะมีการจัด จะมีการเลี้ยงปลาหางนกยูงนะครับ เห็นไหมครับสวยงามมาก ที่สำคัญประตูนี้จะเป็นประตูไฟฟ้านะครับประตูรีโมท นี่ครับ สวยงามมากครับกว้าง การจัดสวนเนี่ยครับ เห็นไหมทุกคนจะมีต้นไม้ธรรมชาติอยู่กับธรรมชาติครับสวยจริงๆ ลักษณะจะเป็นสวนหินนะครับก็จะให้ความสบายตานะครับ มีต้นไม้ปลูกไว้บริเวณรอบบ้านมีพืชผักสวนครัวได้ครับ กะเพราโหระพาพริกนะครับใบมะกรูดโอ้โห พร้อมทำกินกันเลยทีเดียว ครับ เดินไปเดินมาครับก็จะมาทะลุหลังบ้านนะฮะ นี่คือว่าเราพามาดูชมรอบบ้านเรียบร้อยนะครับ นี่เลย บ้านสวยสะอาดมากครับทุกคน คุณหมายครับประตูรีโมทนี้เปิดปิดได้ใช่ไหมครับ โชว์หน่อยครับนี่ครับประตูรีโมท นี่ครับไม่ต้องเหนื่อยไม่ต้องเปลืองแรงฮะสามารถใช้รีโมทกดประตูปิดได้เลยนะครับ
ถ้าไฟดับเราก็เปิดเองได้
ถ้าเกิดไฟดับก็สามารถ เปิดเองได้นะครับ
ถ้าไฟดับเราก็ มางัดตรงนี้ขึ้นแล้วเราก็ไหลดันออกไง
<laughs> อ๋อ ครับข้อ
เนี่ยเราเปิดตรงนี้นะเดี๋ยวพี่จะโชว์นะ
ครับ นี่ครับเป็นประตูรีโมทโอ้ไฮโซ
นี่ถ้า